หมอแม่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
พูดนะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้นบาด
พูดนะ พูดนะ พูด
มันว่ามันเขียนลำเปล่าได้อยู่นี่
ว้าพูดนะเต้น บ่ธรรมดาเด้กุ้งแข็งแรงได้แถวนี้
โอ้อาราบิกพี่น้องเอ้ย
ว้าตัวสิ
บาดที่แท้มันมันหลายมันมันหัวอาหารเต็มจานอยู่นั่น
พูดนะ โอ้ยตายตาย
<laughs> มันแท้มีแต่หัวอาหาร
แต่ก็พอได้ก้อยอยู่ พูดนะ
ก้อยกินไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่
มีโตมงามมีโตมงาม
อันนี้พี่มันพอได้กินบ่อยู่นี่
โอ้ยพูดนะมันกำลังกำลังเพี้ยอยู่เว้ยว้ากุ้งแข็งแรงเลยทั้งนี้
พอเต้นเนาะ
เต้นดีเต้นดี
โอ้ได้
โอ้ย
อีกอีกรอบนึงพอดีพี่
เดี๋ยวไปยามอีกยามอีก
เอาอีกรอบพี่น้องถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจากรอบนึงพอดี
ไป ครับ
เออ เตือนเลย สวัสดี อ่า เตือนวะ <laughs> เอา <laughs> เอาพี่
เมื่อ
อ่าพี่
อืมบ่
<laughs> เพลงนี้คือกองกวนเนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
<laughs> ฮะ <laughs> เพลงเดียว
อืมยังไม่เห็น
ฮะ
ยังไม่เห็น
ฮะ
เป็นเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
บ่เพลงนี้คือนอนกองกวน <laughs> มุ้ยมึงนอนเพลงเดียว
โอ้ย เออบือบือบือโอ้ย
<laughs>
ครับเดี๋ยวบือบือ
ฮะ บ่คือกองกวนนั่นน่ะ
นู่นหนาว
ฮะ
หนาวหนาว
<laughs> มึงนอนวะ อันนั้นในรถบ่มีหม้องนอนบ่คือมันกองกวนอยู่หั่นดอก
โอ้ยบือบือแต่ว่าอะไรบรรยากาศจะมีหนาวอย่าง
<laughs>
หนาวอยู่นี่โอ้ ครับครับครับ
บ่มีบ่มีหม้อง
เอออยู่นี่คักแล้วอยู่นี่คักแฮงมาก
<laughs> เจ้าที่แรง
เออมากหลายมาก
โอ้คักโพด เอา
เออ
<laughs> โอ้ตายเอาบ่ตื่นบ่จินี่
โอ้บ่ตื่นหนาว
<laughs>
มากแล้วก็ยังว่ามากมาก หนังไฟมี
<laughs> เอา มักอะดิ
อืม
เอา ไอ้อย่างนี้ไปดักเนี่ย
โอ้ดังไฟดังไฟ
กาแฟบ่นี่ กินดู
เดี๋ยวกาแฟกาแฟหิวดาผู้ใดเอาไปวะ
เอากินดูนี่กินอ่ะ
มันหาบ่ขึ้นก็เลยลุกบ่ขึ้นนี่ล่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
<laughs> โอ้เจ้าที่แห้งมาอยู่นี่วะ
ว้ายบ่อยู่นอนอยู่กาแฟ
อ่ะ เก็บศพเลยนี่ โอ้ ข่อยว่าข่อยสิบ่นอนข้อยก็ได้สอดแจ้งเว้ย โอ้ยปลุกทางพี่กัน ไอ้กบ ไอ้กบ ห่วยดันเนินหอดแสจะบ่ตื่นบ่
โอ้กูละสิตายแล้วมัน โกนโกนก็โกนแน่โอ้กูเราไม่ได้นอนเลยเหมือน
เคยว่ารถไถตำเสียง
กาดกาดอยู่ กูได้ได้ เรื่อยยันเรื่อยถีบเรื่อยอยู่มัน
โอ้ยจะถีบแล้วตื่นอยู่บ่
หน่วยถีบถีบไปได้ก็
ตั้งแต่ข่อยปลุกแล้วยังบ่ตื่นอยู่
ถีบไปได้ก็มิดแบบนั้นอยู่สิ
เอาตื่นหน่อยพี่ <laughs> สวยแล้ว
เอาผู้พยายามเบ็ดพยายามแล้วบ่
ฮะ จากแล้วผู้ไปกู้เบ็ดเพิ่นว่ากู้เบ็ดไปเฮาเมียบ้านเพิ่นว่าจนสอดแจ้งกักอยู่เนี่ย <laughs> ข่อยว่าข่อยสิบ่นอนอยู่ข่อยจะสอดแจ้งอยู่
โอ้ยเจ้าไปกู้เบ็ดไป
โอ้ จนสอดแจ้งแล้ว
ปืนว่าเหี้ยอีกบ่
ฮะ ห่วยเฮียยังว่าเฮียก็เฮียแล้วไปเฮียก็เฮียบ่เลยแล้ว นู่นน่ะสอดแจ้งแล้ว
เก็บศพมัน
เก็บเก็บศพบ่ โอ้ย เนาะ เอาลูกน้องข่อยบ่ตื่นว่ะ โอ้ ตื่นไหมตื่นไหม ตื่นไหม ยิ้มไหม <laughs> โอ้ หาเอ้ย กูว่าสิบ่นอนกูจะสอดแจ้ง เอาไปมายุงก็มีฮอดตัว ใครแน่เด้ออยู่นี่ก็ได้บ่มียุง จะว่า ใครแน่ โอ้แน่นอนพี่น้องเนาะ เฮ็ดภารกิจเพิ่งเสร็จยามมื้อเช้า <laughs> เดี๋ยวไปหาทีมงานก่อนบาด โอ้คัก หมุนอุ้ยปุ้ย อยู่ มาหาปลาหานั่นก็ระวังนะพี่น้องนะ กระเป๋าเงินก็เสียสองคนเมื่อคืนโทรศัพท์เสียสองเครื่องเมื่อคืน จากว่าจั่งใดไว้วางหลังรถก็เสีย